คุณผู้ชมคะพูดถึงผลไม้กันหน่อยค่ะผลไม้โบราณจำปูลิ้งค่ะออกผลปีละครั้งที่จังหวัดสตูลคนในพื้นที่ตอนนี้เขาบอกว่าเร่งเก็บขายนะคะสร้างรายได้แล้วก็ปลูกฝังให้เยาวชนรู้คุณค่าทรัพยากรพื้นถิ่นด้วยค่ะ ท่ามกลางสวนไม้ป่าโบราณกว่า 5 ไร่ที่บ้านควนโต๊ะเหลงหมู่ที่ 4 ตำบลควนโดนอำเภอควนโดนจังหวัดสตูลค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นของผู้ใหญ่บ้านยังคงมีผลไม้หายากกำลังออกผลเต็มต้น ก็คือจำปูลิ้งนะคะหรือว่าที่ชาวบ้านท้องถิ่นเรียกกันว่า อินเตะ ผลไม้พื้นบ้านที่คนรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้จักค่ะแล้วก็ออกผลเพียงปีละครั้งเท่านั้น ต้นจำปูลิ้งในส่วนนี้มีมากถึง10ต้นนะคะบางต้นอายุเกิน100ปีสูงกว่า10เมตรสืบทอดมาจนถึงรุ่นที่3ปีนี้มี4ต้นที่ให้ผลพร้อมกันค่ะ ผู้ใหญ่บ้านควนโต๊ะเหลงบอกนะคะว่าจำปูลิ้งจะออกดอกช่วงปลายมีนาคมถึงเมษายนแล้วก็ให้ผลผลิตช่วงพฤษภาคมถึงมิถุนายนของทุกปี รสชาติเปลือกเหลืองเนื้อส้มจัดเปรี้ยวอมหวานมีกลิ่นหอมเฉพาะเป็นที่ต้องการของตลาดผลผลิตแต่ละปีมีน้อยค่ะไม่พอขายทุกฤดูเก็บเกี่ยวผู้ใหญ่บ้านจะมีการจ้างแรงงานเยาวชนในหมู่บ้านปีนเก็บผลไม้จ่ายค่าแรงแบบแบ่งครึ่งจากยอดขายถือเป็นรายได้เสริมแล้วก็ยังเป็นการปลูกฝังความรักในทรัพยากรพื้นถิ่นด้วยค่ะ
ผลผลิตก็ปีละหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งต่อปีเท่านั้น ก็มันจะออกดอกก็ช่วงประมาณ ต้นมีนา แล้วก็จะได้รับผลก็ประมาณช่วงนี้แหละ นี่แหละครับ
ถือว่าหายากไหมคะผลไม้ชนิดนี้
ก็เป็นผลไม้โบราณตอนนี้หายากเพราะชาวบ้านเขาไม่ปลูกตอนนี้เขาปลูกแต่หมอนทอง
ส่วนการจัดเก็บผลจำปูลิ้งแรงงานรับจ้างบอกนะคะว่าต้นสูงมากบางต้นเนี่ยค่ะสูงกว่า10เมตรต้องใช้เชือกเซฟผูกตัวกับต้นไม้แล้วก็มีคนคอยช่วยรับผลไม้ด้านล่างนะคะต้นหนึ่งเก็บได้สักประมาณ60กิโลกรัมค่ะขายหน้าสวนในราคา 30-35 บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
อ๋อมีเครื่องมือตะกร้าพาขึ้นไปแล้วก็ ถอย
ถ้าเกิดมันสูงขนาดนั้นต้องมีระบบ safety ไหมอะ
อ๋อ มีครับเชือกผูกกับต้นไม้
ทำไมคะ
ผูกตัวเองกับต้นไม้ด้านบนนะครับซีฟนั่นแหละ
จำปูลิ้งเป็นผลไม้ที่กำลังจะเลือนหายจากวิถีชุมชนนะคะเพราะว่าชาวบ้านเขาไม่ได้ปลูกเพิ่มค่ะอีกทั้งการเก็บเกี่ยวก็ต้องใช้ทักษะเฉพาะตัวแล้วก็ให้ผลผลิตเพียงปีละครั้งอย่างที่บอกไปนะคะ นอกจากจำปูลิ้งสวนแห่งนี้มีผลไม้โบราณอื่นๆก็คือกระท้อนค่ะสตอป่าจำปาดะทุเรียนพื้นบ้านแล้วก็ลูกเหนียงซึ่งผู้ใหญ่บ้านก็ตั้งใจจะอนุรักษ์ไว้ให้ลูกหลานได้รู้จักแล้วก็ริมรสผลไม้ท้องถิ่นเหล่านี้ไม่อยากให้สูญหายไปตามกาลเวลานะคะ